เท่าไหร่คะ
น้องเคยมาเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
แน่ เอียมาเนียน จ่ายมาเลยสี่สิบบาท
เอ้า ก็เมื่อกี้พี่ถามเองอะว่าเคยมาเท่าไหร่ก็ยี่สิบไงคะ
โธ่น้อง พี่ขับเข้าออกในเนี้ยตลอด วินคนอื่นอ่ะเขาก็มาสี่สิบทั้งนั้นแหละเอาจากไหนมายี่สิบบาท จ่ายมาเลยสี่สิบบาทเดี๋ยวจะไปรับลูกค้าข้างหน้าต่อแล้วเนี่ย มา
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรวะ นั่งคนอื่นก็ยี่สิบบาทตลอด เฮ้ย
จะไปไหนครับ
เออ ไปทำงานค่ะ
งั้นขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปส่งเอง
ไม่เป็นไรค่ะพี่พอดีว่าแฟนมารับนะคะ
แฟนอะไรมารับกันข้างทาง ถ้าเป็นแฟนกันจริงอ่ะมันต้องรับตั้งแต่ข้างในแล้วไม่ใช่มารับข้างนอกแบบนี้ นี่อย่าบอกนะว่าเรียกแกมารับอ่ะ ไม่รู้แล้วไงว่าแถวนี้เขาไม่เรียกแกมารับ ยังไง
อ้าวตัวเองมาแล้วเหรอ ไปทำงานกันเถอะค่ะสายละ ไปเลยค่ะพี่ ไปเลยค่ะ
เฮ้ย มารับตัดหน้าได้ไงวะ อืม เฮ้ย หยุดนะเว้ยหยุด บอกให้หยุดไงไม่หยุดใช่ไหมหยุด หยุด
เฮ้ย นี่ พี่มาตัดหน้ารถผมทำไมเนี่ย
อืม แล้วแกมารับตัดหน้าทำไม
รับตัดหน้าอะไรก็นี่ลูกค้าเขาเรียกผมมาเนี่ย
แกไม่มีสิทธิ์รับลูกค้าแถวนี้ ถ้าแกอยากรับมันนะไปรับที่อื่นนู่นไม่ใช่มารับตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ของฉัน แล้วลูกบ้านแถวเนี้ยไม่ลูกค้าฉันหมดไม่ใช่ลูกค้าของแก
พี่ พี่พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะคะ ฉันเป็นลูกค้า ฉันมีสิทธิ์เลือกค่ะว่าจะนั่งแกร็บหรือว่านั่งวินก็ได้
ไม่ ถ้าน้องอยากไปทำงานอะนะน้องต้องมาขึ้นรถพี่เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
ฉันเข้าไปกับพี่ไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าฉันจ่ายเงินพี่แกร็บเข้าไปแล้วค่ะ
ถ้างั้นอะนะน้องก็ยกเลิกไปเลยแล้วให้มันคืนเงินมา
ยกเลิกไม่ได้หรอกครับถ้ายกเลิกอ่ะผมก็เสียเปอร์เซ็นต์นะดิผมว่าพี่เอาเวลาไปรับลูกค้าคนอื่นดีกว่านะครับ ไปครับขึ้นรถเลยครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ไปเถอะค่ะ
หยุดไม่ให้ไป ถ้าน้องจะออกจากที่นี่นะน้องต้องไม่ขึ้นรถพี่ไม่งั้นพี่ไม่ให้ออกจากที่นี่ด้วย
พี่ พี่อย่ามาขวางได้ไหมฉันจะไปทำงานสายแล้วเนี่ย
ถ้าน้องไม่อยากไปทำงานสายนะก็ไปขึ้นรถพี่เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันจ่ายเงินพี่แก๊ปเข้าไปแล้ว แล้วถ้าฉันโดนหักเงินเดือนเพราะว่าไปทำงานสายพี่จะชดใช้ให้ฉันไหมล่ะ
ใช่แล้วผมก็ต้องรีบไปรับงานอื่นต่ออีกเนี่ย พี่เอาเวลาเนี่ยไปรับลูกค้าคนอื่นดีกว่าไป
ถ้าอยากรับกันมากนะ ก็ไปรอรับกันที่หน้าปากซอยโน่นไม่ใช่มารับกันตรงนี้
ฮะ จะให้ผมไปรอรับที่หน้าปากซอยนู่นเลยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่มารับตรงนี้ ลงจากรถเลย ลงเดี๋ยวนี้ ลงเลยครับ แล้วน้องก็เป็นคนบอกเองนะว่าจะไม่นั่งวินพี่อ่ะ ทางนั้นเนี่ยก็เดินไปหน้าปากซอยเลยไปรอรับกันที่หน้าปากซอยโน่นเชิญ
พี่คะ เดี๋ยวฉันไปขึ้นที่หน้าปากซอยก็ได้ค่ะ จะเดินจากตรงนี้ไปละค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมไปรอรับข้างหน้านะครับ
ค่ะ
เดินมันเหนื่อยนะน้อง ให้พี่ไปส่งก็ได้นะ เบาะหลังพี่ยังว่างนะครับ
บอกว่าจะเดินยังขับรถตามมาอีก
ถ้าพรุ่งนี้เห็นว่ายังมารับกันตรงนี้อีกนะ จบไม่สวยแน่
พี่แก๊ป คุณตำรวจคะช่วยด้วยค่ะ วินคนนี้ขับรถตามฉันมาค่ะแล้วก็ขวางทางฉันไม่ให้ไปทำงานด้วยค่ะ แล้วฉันมีคลิปหลักฐานด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยขู่จะทำร้ายพี่แก๊ปคนนี้ค่ะ
ค่ะ ฉันทราบเรื่องมาจากผู้ชายคนนี้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณไปแจ้งความและลงบันทึกประจำวันที่โรงพักด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เชิญคุณไปโรงพักด้วยค่ะ
อะไรนะคุณตำรวจจับผมทำไมเนี่ยปล่อยนะ